สวัสดีครับมื้อนี้ก็ เดี๋ยวพามาเบิ่งหม่องทำงานช่าง ตอนนี้ก็ย้ายมาลพบุรีแล้วครับ มาอยู่ท่าหลวง ก็จะมาซื้อบ้านอยู่ท่าหลวง อยู่ตำบลหนองผักแว่นครับ ก็ เครื่องตัวนี้ก็เอามาประจำการอยู่ลพบุรี ส่วนอยู่อ้อมน้อยก็ยังอยู่คือเก่าฮะก็เป็นอยู่พุ่นก็ จะให้ ญาติเฮ็ด ผมก็ ย้ายซื้อเครื่องใหม่มาลงอยู่นี่เลย ก็นี่ก็เป็นซี่อ่า มิลลิง เอ็ม สอง อันนี้ก็เพิ่งปรับแต่งหม่องเฮ็ดงานได้สักพักหนึ่งแหละครับ ก็เริ่มเฮ็ดพร้อมยิงขึ้น ตัวนี้ก็จะเป็นมือสอด ลงเงาแล้ว เป็นพวกสุดล่างเตรียมที่จะเฮ็ดขึ้น แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพร้อมยิง พร้อมยิงกำข้อปีกข้างข้าว สีหมาเส้น แล้วก็ ตัวนี้ก็ลงเงาไว้ ก็อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าน่าจะได้ส่งครับ ก็เป็นร่างบอลแท็กทั้งเบิดฮะเป็นกำข้อ ประมาณนี้ ก็ทยอยเฮ็ดตามคิวครับ โกงไก่นี่ก็จะเป็นโกงไก่สแตนเลส เฮ็ดงานก็ เพิ่มปรับแต่งฮะเพิ่มปรับแต่งหม่องเฮ็ดงาน อันนี้ก็จะเป็นปืนของช่างเอาไปยิงเอง ตัวนี้มันท้ายมันสิแตก ช่างท้ายช่วงนั้นมันมันยึดน็อตแล้วมันมันแตกก็เลยเสียไว้ยิงเอง ตัวนี้จะเป็นร่างบอลแท็ก ยาวร้อยสามสิบเส้น เป็นกำข้อ เป็นปีกข้าวสีมหาครับ ชักอยู่แปดสิบ ประมาณนี้เดี๋ยวไปยิงวันอาทิตย์นี่แหละฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นมือสอด ก็มองเหตุงานกับประมาณนี้ครับ ทยอยทำตามคิวที่สั่งจองไว้ ก็เพิ่งปรับแต่ง ได้เพิ่งเริ่มเฮ็ดงานได้อยู่สองสามมื้อเนี่ยครับเพิ่ง เคลียร์งานติดตั้ง อุปกรณ์ ก็ มื้อนี้ก็ส่งได้อีกสองกระบอก ก็ประมาณนี้ครับงาน หม่องทำงานช่าง ก็จะรีบเร่งทำให้ครับสำหรับลูกค้าที่จองไว้ อันนี้ก็จะเป็นพร้อมยิงกำข้อ อันนี้ไม่รู้ว่าของไผ เป็นไม้ไม้ประดู เป็นปีกโรลเลอร์ โรลเลอร์สี่สิบห้าเส้นครับ ตัวนี้จะเป็นลูกปืน ระบบการยึดจะเป็นตาบเกลียวพร้อมแล้วก็ อ่า เขาเรียกว่าแถมตัว ชุดมันไปพร้อมทั้ง ทั้งอ่าน็อตสปริงอีแปะตัวเมียครับแถมไปพร้อม ก็กิดเกลียวแล้วก็แน่นแล้วเขาก็ยึดไปพร้อม ก็ดีครับ นี่ปีกซีมหา ก็ตัวนี้ก็สิเป็นล่างร้อยสามสิบฮะ ตัวนี้จะรีดปลายเลี้ยวเป็นไกเซฟรถ ยึดน็อตตัวนี้ยึดน็อตอยู่สี่ตัว ประมาณนี้ครับงานที่เฮ็ด เฮ็ดตามคิวที่ลูกค้าสั่งจองไว้ครับ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับกับอ่าหม่องทำงานใหม่ของช่างระอยู่ท่าหลวงฮะ ตำบลหนองผักแว่นจังหวัดลพบุรี โอเคครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ